แม่ขาดคนหุงข้าวซึ่งก็จริงนะฮะ
ใช่ฮะ
ไหนมีใครหุงข้าวเป็นบ้างไหมเนี่ยตรงนี้
หุงเป็นเหรอ
<laughs>
ล้อมแหลมอ่ะ
ล้อมแหลมล้อมแหลมฮะ
อะไรนะ บางคนบอกว่าหุงเป็นแต่ว่าไม่มีอะไรนะฮะ
ทำกับข้าวได้ทำขนมอร่อย มีใครจะเปิดประมูลสู้ไหมฮะ
นั่นน่ะสิฮะ
มีแต่หม้อไม่มีข้าว
โอ้ เอาละ
พวกผมก็มีแต่ข้าวแต่ไม่มีหม้อ
โอ้โห เข้ากันเลยเข้ากันเลยนี่
ถูกต้อง
พอดีนะ
นี่
เออซื้อเอาซื้อเอาไม่ต้องหุง
ซื้อเอา พี่นุ
บ้านพี่ขาดคนเวฟข้าว เวฟไปเลย
เวฟ ไปไฮเทคซะแล้ว
ไม่จบเลยจบเลยเวฟข้าวไม่ต้องหุงอะไรกันทั้งสิ้น
โอเคฮะเดี๋ยวเปลี่ยนเนื้อเลย
นะ
เปลี่ยนเนื้อเลย
เปลี่ยนเนื้อไปเลย
งานหน้าเปลี่ยน
เวฟไปเลยเหรอ
เวฟเลย อ่ะ ผมว่าเรามาพักหายใจหายคอสักหน่อยนะฮะอ่ะ
ครับผม
ผมว่าเพลงต่อไปเนี่ยแบบว่าเราก็อยู่กันมาจนช่วงท้ายๆปีแล้วนะผมอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนเป็นการเปิดไฟฉายจากมือถือแล้วโบกไม้โบกมือไปพร้อมกันในเพลงนี้ได้ไหมฮะ ทุกคน
ได้ครับได้ครับ
ชู flashlight ขึ้นมานะฮะ
พี่วันนี้เหมือนเชียร์โมมากเลย
ใครไม่สะดวกชูมือก็ได้นะฮะแล้ว
ครับผม
โบกไม้โบกมือแล้วก็ร้องเพลงกับเราไปด้วยกันในบทเพลงนี้ฮะกับเพลงที่มี
ชูมือก็ได้นะครับ เราได้ช่วยกันร้องนะครับ
สวยงามมาก
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉันผิดที่เราสองคนรักกันแต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ
เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง
สุดยอด ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษซึ่งบางทีก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไกลตอนนี้ดูเหมือนมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจบ ไม่ยับยั้งชั่งใจทุกคนนะก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไรไม่มีทางจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงว่ากี่ก็เจ็บฉันต้องทนให้ได้
จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอมาวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย
สวยงามมากฮะ ท่อนต่อไป ผมขอให้ทุกคนร้องพร้อมกันได้ไหมฮะ เตรียมตัว one
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ
ช่วย
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูไม่มีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ
ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไร ไม่มีเธอจะย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ จริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วใจทำเช่นไร ปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด สุดท้ายก็ตกลงมาตาย